เสียงของบทนี้เปิดขึ้น เหมือนการคลี่แผนที่ผืนใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในใจของพระศาสนา ภาพเบื้องหน้าไม่ใช่ถนน ไม่ใช่ภูเขา แต่เป็นโครงสร้างแห่งธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ด้วยความแม่นยำ ราวสถาปนิกผู้เห็นทั้งจักรวาล เราเรียกมันว่า นวังคสัตถุศาสน์ คำบาลีที่อาจฟังดูห่าง แต่แท้จริงแล้วมันคือระบบที่ทำให้พระธรรมทั้งหมดไม่กระจัดกระจาย เหมือนบ้านหลังใหญ่ที่ทุกห้องมีหน้าที่ของตน แต่เชื่อมถึงกันด้วยทางเดินเดียวกัน หลายคนเรียนธรรมะมานาน แต่รู้สึกเหมือนจำได้เพียงเศษส่วน จำชื่อสูตรได้ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของโครงสร้าง จำคำบาลีได้ แต่ไม่รู้ว่าอยู่หมวดใดในพระโอวาททั้งหมด นั่นแหละคือจุดเริ่มของความสับสนที่พระพุทธองค์ได้แก้ไว้ตั้งแต่ต้น ธรรมะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างไร้ระบบ พระองค์ทรงรู้ว่ามนุษย์แตกต่างทั้งอุปนิสัย ความเข้าใจ และภาวะจิต บางคนรับได้ด้วยตรรกะ บางคนรับได้ด้วยภาพ บางคนรับได้ด้วยเรื่องราว ดังนั้น พระองค์จึงแบ่งคำสอนออกเป็น 9 องค์ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้จากมุมของตนเอง ลองนึกถึงห้องสมุดที่ไม่มีหมวดหมู่ หนังสือดีแค่ไหนก็หายไปในกองกระดาษ แต่ถ้าจัดเป็นหมวด การเรียนรู้จะกลายเป็นเส้นทาง พระธรรมทั้งปวงก็เช่นนั้นเอง 9 องค์นี้คือหัวใจของพระศาสนา ไม่ใช่เพียงรายชื่อบาลี แต่มันคือการออกแบบวิธีถ่ายทอดปัญญาให้เหมาะกับจิตแต่ละระดับ ตั้งแต่คำสอนร้อยแก้วธรรมดา ไปจนถึงเรื่องราวก่อนตรัสรู้ และการถามตอบที่ลึกซึ้งที่สุดในพระพุทธวจนะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดทีละองค์ ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าไม่เห็นโครงสร้างทั้งหมด เราเข้าใจพระธรรมได้จริงหรือ บางทีสิ่งที่เราขาดอาจไม่ใช่ความรู้ใหม่ แต่คือแผนที่ที่ช่วยให้เห็นว่าทุกหมวดเดินไปสู่จุดเดียวกัน บทนี้จึงจะพาเราปูผืน เห็นภาพรวมทั้งหมดของนวังคสัตถุศาสน์ เพื่อเมื่อเดินต่อไปในแต่ละหมวด เราจะไม่หลงทางในป่าแห่งศัพท์และเรื่องราวอีกต่อไป และเมื่อแผนที่เริ่มกางออกทีละชั้น เสียงหนึ่งอาจดังขึ้นในใจว่า นี่เองคือรอยเท้าของพระศาสดาที่ยังพาเราเดินอยู่จนถึงวันนี้